โอ้กินแตงโมแดงแวบเลยเนาะ กี่ตัวได้ในวัว
200หน่อยๆ
เหรอ มาจากไหนกันนะ
กา กาญจนะ
กาญจนบุรีนู่นนะ โอ้โห เดินทางมา สงสัยเป็นเดือนแล้วเนี่ย
วัยยุปันนี้อยู่แล้วครับ
เหรออ๋อ โอ้
แม่คุณก็ได้ครับไป
เดี๋ยวนี้วัวลูกวัวตัวเล็กๆนี่เขาขายตัวเท่าไหร่ด้วย
ถ้าซื้อแม่งัวกับลูกงัวต้องซื้อเป็นแม่ลูกไป
อ๋อเหรอ มัน เป็นคู่เลยใช่ไหม
ครับ
ขายแพงก็บอกไม่รู้
ไม่แพงครับไม่ใช่วัว เลือดร้อย
อืม
วัวทั่วไป
เหรอ พอดีเห็นหลานมันจะซื้อไปเลี้ยงสักตัวสองตัวไง
มาดูเลยครับ
อืมอ๋อนี่อันนี้แสดงว่าเราเลี้ยงไปเรื่อยขายไปด้วยใช่ไหม
ครับซื้อค่ายเลย
อืม
ค่ายออกซื้อเข้า
เหรออ๋อขายออกไปแล้วก็ซื้อข้าวต่ออีก
ครับ
อืม ช่วงนี้หญ้าเยอะตรงนี้
ไม่มีบ่อน้ำ
เมื่อก่อนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้โหมาเป็นพันตัวเลย
เนี่ยกำลังตามมา
เหรอ
กุ้งอาชีพ
เออมาเป็นพันตัวเลยมันไปกินอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ ไปอยู่กิน
เฮ้ยตรงนี้มันหางใครวะ
อยู่หลังบ้านผมพอดีเลย
เหมือนหางชิดว่ะ มีเต็นตรงเนี้ยแค่นั้นมองไว้นะ
อันนั้นไม่ใช่ห้างนั่นน่ะ มันเป็นภูเขา เป็นถนนล้อมรอบไง ไปออกตลาดบ้านหมีนู่นน่ะ ไปออกตลาดเลย อืม
ใครเลยนะครึ่งที่ละครึ่งโอ้โห
อืม แต่อันนั้นนะไอ้บนนั้นเป็นวัดนั่นน่ะ ไอ้ที่เห็นถนนขึ้นไปนั่นเป็นวัดเขาไม่ให้เข้านะ เขาไม่ให้เข้าเลย นั่นน่ะนอกจากคนต่างประเทศอย่างเดียว คนไทยไม่ได้เข้า <laughs> ไอ้เราจะขึ้นไปไหว้พระก็ไม่ได้
อืม
ไม่ให้ขึ้น
อืมแม่ขึ้นอีก
อืม
อยากพัดไก่ยกวัวเลี้ยงบนข้าวดีกว่าแต่ยัด
โอ้ แล้วหมาเลยเยอะ เลี้ยงหมาไว้เยอะ เนี่ย
เราไปทำบุญ ไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อมันชอบคนสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรพวกนู้นน่ะมากัน อืม เอาโอเคขอบคุณมากผมชอบวัวไง